สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดบล็อก Battle of talingchan booster 06 ที่เพิ่งมาไป ที่เพิ่งจะมาถึง อันนี้ผมจริงๆผมเปิดยกตั้นนะ แต่อันนี้จะมาเปิด 2 บล็อกให้ดู rate แล้วเดี๋ยวไว้ค่อยเอาท้ายคลิปเดี๋ยวอาจจะเอาผลประกอบการทางตั้นมาให้ดูว่ามัน มีอะไรได้อะไรบ้าง ไปเดี๋ยวเราไปกันเร็วๆเลย ส่วนเรื่องของความสามารถเรื่องเนื้อหาช่องอื่นทำเยอะแล้วเรา ไม่ทำนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะเปิดโชว์ rate กันเฉยๆว่ามีอะไรบ้างได้อะไรบ้าง เดี๋ยวแบบไปกันแบบไวๆ อ่ะบล็อกแรก อันนี้ผมยังไม่ได้นี่เลยนะหนึ่งบล็อกก็คือ ดูข้อมูลก่อนอ่ะหนึ่งบล็อกของ การ์ดเนี้ยครับ ก็คือหนึ่งกล่องสุ่มเนี่ยจะได้ super rare หนึ่งใบ secret rare หนึ่งใบ แล้วก็เป็นระดับ super rare แล้วก็ ultra rare จากกล่องหนึ่งกล่องจะมี20ซองมันถ้าจะไม่ผิด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 9 20ใช่ หนึ่งกล่องมี20ซอง แล้วก็หนึ่งซองจะมี5ใบครับ นี่ไงหนึ่งซองจะมีการ์ด5ใบ ไปกันเลยกล่องแรก เหนียว เหนียวเหนียวเหนียว น่าจะต้องขอกรรไกร เอ๊รู้สึกว่าบล็อกนี้เหนียวนะ เคยเปิดแล้วมันไม่เหนียวขนาดนี้นะ อ๋อ มา นี่ ปากแกะ อันนี้ construct อุ๊ย เดี๋ยวค่อยดู construct ป้อมยามของมาใหม่ construct ในชุดนี้ขอบจะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นการ์ดตัวใหม่ที่เอามาเล่นกัน ยามหมู่บ้านหุบเขาสามพลเอก ทีนี้ใบแรก SR Reality นี่เป็น SR ออกแล้วป๊าบ ใส่ เด็ก จริงปะใส่เวทย้อนกลับมา เฮ้ยทำไมรู้สึกว่ามันแกะไม่คุ้นมือเลย กรรไกร ตัดให้หน่อยดิ ตัดไอชุดเนี้ยให้หน่อย เดี๋ยวขอซองนี้ก่อน ตัดซองไว้ให้ที รู้สึกว่ากล้องเนี้ยแกะยากตอนก่อนหน้านี้ผมใช้ BT05 ผมใช้มือฉีกอะง่ายกว่า สองสอง อะไรช่างอันนี้ช่างมาแล้วนี่น่าจะเป็นสามัญบล็อกนี้ อย่างน้อยก็คือติดสำหรับเด็กที่ใช้ construct เนี่ย น่าจะต้องมีติดกันแต่ว่า rarity มันเป็นแค่หัวสีไม่น่าหายากมาก ในกล่องอาจจะได้สักสอง หรือหนึ่งบล็อกอาจจะได้สองใบ หรือสี่ใบก็เป็นไปได้นะ คำสั่งพระอิศวรอันนี้หัว R นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู สมมุติอ่ะเราจะไว้ให้ดูว่าไอ้ของที่มันจะใช้กัน สามัญ นี่ มันจะมีอันนี้ของเสริมเด็กน้ำผมหาอยู่ แต่อันเนี้ย ตัวนี้ก็สามัญใช้ได้ทุก deck ที่ใส่ Construct แล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวที่เป็น gem ที่จ่ายให้กับ นี่คนนี้ ถ้าจะเล่น Construct ก็คือคนนี้ก็แทบจะเป็นใบที่ต้องหากันสำหรับ deck ใส่ Construct เพราะว่าเขาจะเป็น5 gem เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู rate ตัวนี้ด้วยว่า1บล็อกเนี่ยคนรู้ว่าเราซื้อ1บล็อกเนี่ยจะได้สักกี่ใบ ไปเลยเร็วๆมอสเอ้ยนี่ power 7เลยเหรอเพิ่งรู้อ่ะแมว ดาบ อันนี้กงอันนี้ดีนะแบบเหมือนอันนี้มวยปลามาอ่านนี่เวทฤาษีอันใหม่ อ่ะหัวอา นะใบที่2ไม่น่าหายากนะ อันนี้ธาตุไฟแตก อันนี้ของ เสริมหัวอาคุณแม่อูด เพราะหนุ่มเทสดีเป็นเจมฟ้าเหมือนกางเกงการ์ดสีแดงอ่ะมันจะมีการ์ดสีแดงคอศูนย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแล้วเจม3อย่างเงี้ยสีแดง แล้วก็เป็นไอ้ผู้ชายถือกระเป๋าอ่ะแล้วก็ power น่าจะประมาณนี้เหมือนกันน่าจะมีให้ครบทุกสีนี่รูปขุนพล construct ครับ ชุดนี้จะไม่มี ride card นะครับเพราะว่าเขาเพิ่ม construct เข้ามาน่าจะทำให้แบบไม่เอา ride card เข้ามา เป็นช่างพญานาค คาเฟ่มาแมวอันนี้เป็น SR
เราก็ได้แต้มไง
นี่ใบที่2หาไม่ยากอันนี้อ๋อ SR ออกอีกแล้ว SR ออกเร็วนะสภาแบงค์สภาแบงค์นี่ก็เป็นแลนค่ะแบบใครจะเล่นแบงค์ multiverse ก็คือเตรียมตัวหามาได้เลย นี่ส่วนป้อมาสี ประตูวาฮัลล่าอันนี้จะเป็นหัวอาครับสำหรับเด็กวาฮัลล่าเดี๋ยวมีน้องทำอยู่เหมือนกัน ปูกุ้งไม่ได้ยากไม่ได้เปิดได้ยากกว่าอย่างที่คิดนะตอนแรกผมคิดว่ามันจะได้ยากอันเนี้ยเสริมเด็กน้ำคนหลายคนสนใจเพราะผมก็สนใจ ผมก็เล่นอยู่เด็กน้ำช่างเอ้ยหาไม่ยาก อันนี้ ของเสริมสองมงคลหัวอา ผู้เจริญระดับสูงสุด
ถ้าเกิดว่าเพื่อนตอบผิดหมดเลยเราไม่ได้แต้มเพื่อนได้หนึ่งแต้มถือว่าเรายาก
ไป ความยามแต่ก็ construct ได้เยอะอยู่นะ อันนี้หัวน้องมี่ 3.0 เอามาเสริมพวกหุ่นยนต์โดเรมอน <laughs> ไม่รู้ว่ามันแต่มันเป็นการ์ตูนเรื่องแรก ๆ เลยนะ ที่พัสโลเขาเขียนอะ อาจจะแบบสาย เอ้ย เนี่ยดูหนึ่งกล่องออกเยอะแล้วนะ แสดงว่า ไม่ได้หายากมากนัก แล้วก็ใช้ ใน deck ที่ใส่ construct เนี่ยกัน construct ตาย ก็เดี๋ยวไปดูความสำคัญเวลาเราเล่นจริงดีกว่าว่าจะออกมาเป็นยังไง นี่การ์ดหัวอา เสกยังไม่ออกนะ โอ้ กุ้งเยอะจริง กุ้งแม่น้ำเยอะมาก หัวอามาแล้ว อันนี้จะเป็นเมเลตี้ หัวระดับ R โอเค ก็คือ ที่แก๊งพญานาค อันนี้จะเป็นเหมือน double attack ครับ ตีแล้ว life เข้า life 2 life หงาย2 dam แต่ว่าก่อนเข้า battle phase เขาจะต้องยืน power 7 ให้ได้ก่อน อ่ะ โอ้ ไม่ยาก ไม่ยาก เอาจริงไม่ยาก อ้าว มาแล้วนี่ตัวที่ผมจะเล่น น้องจอย เราแยกแบบ เขาเรียกว่า แยกแบบรู้เลยว่า คนเปิดจะเล่นอะไร <laughs> คนเปิดจะเล่นอะไรดูรู้เลย เพราะอันนี้ผมจะเล่นเหมือนกัน R18 อันนี้เป็นของเสริมวาฮัลล่า นี่งองแงง งี่เง่ากับงองแง การ์ตูนที่เขาพูดถึงกัน อ้าว ไมเกรนUR ของนี้ผมได้เสริมไมเกรนครับ ไมเกรนก็น่าเล่นนะ ผมก็มีโครงอยู่ เอาไปทำก็น่าจะดี อาจจะรอดู gameplay ก่อนว่า น่าสนใจไหม เพราะตอนนี้รู้สึกว่าเดี๋ยว patch เดือนหน้าเนี่ย เราจะโดน limit เอ้ย เราจะโดนลดจำนวนของเลือกการเลือกไป2ใบ ก็อาจจะไมเกรนอาจจะเหนื่อยกว่าเดิม อีเจียทีเทาซันนะครับ เคระเบิด พลังแฝง เฮ้ย พลังแฝงหัวอาจริงๆก็เป็นใบ react ที่แบบว่า อยู่ที่จังหวะจริงๆนะ เพิ่มพลัง2 ถ้าเทียบกับพวกมอนตี้ก็ถือว่าโอเคก็อาจจะแบบเสริมเข้ามา อาจจะ ใส่ได้หลายใบ แล้วก็หาง่ายกว่าราคาถูกกว่า แต่ว่าอาจจะแบบเขาความ Impact อาจจะไม่เท่า อ่ะ โอเค อันนี้สบายใจได้แล้ว เพราะว่าเยอะจริงๆ ไม่คิดว่า คือโดยมากก็อาจจะใส่1ใบ เพราะว่ามันก็ได้เจม3แหละ ได้เยอะจริงๆ แต่อันนี้ยังไม่เยอะมาก แต่ว่าโห ออกล้นเลยนะ ดูดิ5ใบแล้วอะ เมื่อก่อนเคยคิดว่าหัว R ไอ้หัว C เนี่ย ปกติแล้วธรรมดาเนี่ยจะได้กันก็เต็มที่ก็1กล่องอะจะได้สัก4หน้า แต่นี่มันเกินแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเสกออกเลย แวบๆ ไป อ้าวสภาแบงค์ สวยอยู่นะ แต่ว่ายังไม่ใช่เซกที่เราอยากได้ เฮ้ย สภาแบงค์แรงเปล่าไม่รู้ อ๋อ อยากได้ พี่นวงเสกพี่นวงปะ อ๋อ
ประมาณนี้ ประมาณนี้
ในตัวนี้ผมก็จะเล่นเหมือนกัน UR สองใบ สองใบในบล็อกที่ผมอยากได้ ที่ผมนี่ผมมาอยู่สายนี้จริงๆนะสามสายที่ผมจะเล่นที่ผมสนใจก็คือผมเล่นอัศวินโต๊ะกลมแล้วก็เล่นมีโครงของไมเกรนเบื่อเบื่อค่อยเอามาเปลี่ยนเล่นแต่อันเนี้ยของใหม่ที่ผมอยากเล่นมากๆเพราะว่าเรามีการ์ดสีน้ำเงินอยู่แล้วในระดับหนึ่ง เพราะผมเล่นเก็บมาเป็นบางสายครับไม่ได้เล่นทุกสาย สภาแบงค์ราคาดีไหม
500ถ้า10 500 600
เอ้ย
อ่า
เกือบคืนแล้ว คู่สุดท้าย จ่าหนุ่ยช่างซ่อมบล็อกนี้ผลประกอบการถ้าหลักๆแล้วเราจะดู เอ๊ะเมื่อกี้ผมอาจจะลืมใบนี้ออกมาอันนี้มี3เดี๋ยวลองเช็คดูก่อน ว่าเอาออกมาครบหรือเปล่า สายสอบมงคลก็ตอนนี้น่าจะเก่งแต่ดอดูว่าเก่งจริงหรือเปล่าอันนี้ช่างเยอะมาก ไม่ได้หายากอย่างที่คิดหัวอายังไม่แยกแล้วกัน เดี๋ยวขอดู SR ก่อน SR SR หลักๆน่าจะประมาณนี้ SR มันจะ4ใบโดยประมาณ ใช่หรือเปล่า อ๋อผมมีเซกด้วยใบหนึ่งผมจะได้เป็นอย่างนี้ นี่บล็อกนี้ แล้วก็เซกเป็น สภาแบงค์ สำหรับสายแบงค์จริงๆน่าเล่นนะแบบมันเท่ดิ แบงค์ multiverse คือ คนบ้าอะไรแม่งอยู่ในทุกจักรวาล แกก็บ้าวาดขึ้นมา อ่ะมา อันนี้น่าจะประมาณนี้อันนี้ก็ถือว่าไม่หาไม่ได้ยากมากเลยจริงๆน่าเก็บนะค่อนข้างน่าเก็บหัว R ให้หัว C ธรรมดาที่แบบว่า น่าจะได้ใช้งานกัน เด็กไหนใส่ construct น่าจะต้องใช้เพราะผมเนี่ยไปเล่น ไอ้มนุษย์ต่างดาว R18 เนี่ยน่าจะต้องเล่นน่าจะต้องใส่ ขอกรรไกร ให้ตรงนี้หน่อยนึง ตัดให้หน่อยตัดให้หน่อย อ่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นบล็อกที่2กัน เดี๋ยวจะให้เบิ่ง โอเค ไป บล็อกที่2เอาแค่2โชว์แค่2บล็อกเดี๋ยวค่อยเอาเตตันไว้ให้ดูอุ๊ยไอ้เชี่ยออกแต่ใบซองแรกเลยเหรอวะ เสกออกซองแรก เอ๊ะ ไอ้โอ้ย
Paper Rare
paper rare 1ลังแน่แล้วเราคาตันหนึ่งนะ เป็นแบงค์เมื่อกี้เห็นราคาอยู่โอเคอยู่นะราคาดีอยู่เห็นในกลุ่มแบบๆอยู่สวยมากเลยอันนี้ เป็น only one ที่ใบธรรมดาน่าจะถูกแต่ว่าใบเสกอาจจะค่อนข้างแพงเพราะว่ามันมีหลาย art มีดวงมีดวง โอ้โหออกกล่องออกซองแรกก็ไม่รู้จะลุ้นอะไรเลยทีนี้ เดี๋ยวไปลุ้น UR ดีกว่าเพราะผมก็ยังอยากมีตัวที่ผมอยากได้อยู่นี่
3 3 2ไอ้ นี่ก็เทคได้ปะวะ เทคนี้เก่ง
ไปไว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  อ้ายมาอีกใบหนึ่งแล้วน้องจอย ท่าทางจะได้เล่น1ตันจะได้เล่นไหมเอ่ยเดี๋ยวลองไปดูกันว่า1ตันมันจะได้เล่นไหม แต่มันยากมากที่จะได้ครบทุกสายอ่ะมัน ยากมากต่อให้เปิดทั้งตันก็อาจจะไม่ครบสาย โอกาสที่จะไม่ครบสายเยอะอยู่ มาแล้วนี่พญานาคโอลิวัน ใบเดียว สำหรับใครจะไปเล่นสาย สัตว์ยูนิคอร์น ทางมังกร ไปต่อกันเลย กองไฟป้อมยามผู้เจริญ กัปตันกุ้ง แม่อูด คาเฟ่หมาแมวใบที่2 นี่ก็ถือว่าน่าเล่นนะคาเฟ่หมาแมว แล้วมีที่ร้านมีน้องคนหนึ่งเล่นสาย หมาแมว ก็ได้อันนี้เข้าไปนะจะเสริม แต่ว่าตัวผมว่าตัว SR ไอตัวซิกของหมาแมวอ่ะ มันสวยนะ แต่ผมว่ามันแอบดูน่ากลัวไปนิดนึง โดเรมี่ แต่จริง น้องมี่นี่ คอร์ส1 power 4ก็เหมือนพวกแบงค์นะเนาะ พลัง4คอร์ส1พลัง4 <coughs> เอ้าหาง่ายหาง่าย พลังแฝง เจ็ดไทสัน เอ๊ะแต่เหมือนนี่ยังไม่เห็นคอนสตักยานเลยนะ ถ้าจำไม่ผิด มีเมื่อกี้เห็นคอนสตักยานกันบ้างยังผมยังไม่เห็นเลยนะ ไม่งั้นได้พูดละ ว่าคอนสตักยานออกแล้วอะไรแล้วอย่างนี้นะ สองกล่องไม่เห็นแวว ไม่เห็นวี่แวว
เอาตัว โบค่ะ
เอ้ยมาแล้วนี่สวนาโนแมชชีนเก่งมากๆ ไม่โดนทำลายจาก power 10 แต่อันเนี้ยเขาจะ น่าจะสามารถโดนจับขังได้อะไรอย่างนี้ เพราะว่าทำลายยากมาก เก่งมากๆ power น้อยตีไม่ตาย แล้วก็ไม่ถูกเปลี่ยนการควบคุมด้วยนี่ตัวนี้ผมอยากได้ แต่อยากได้เป็นเสกมากกว่า นี่ เลนานักล่าไดโนเสาร์ที่เขาน่าจะมี inspire มาจากไอเนี้ย ไดโนคลาสสิกอ่ะ ใช่เลย จริงๆอยากได้เสกมาเก็บเข้าแฟ้ม <laughs> ใส่เวทย้อนกลับ2ใบแล้ว2บล็อกได้2ใบ SR ไม่ได้ยากไม่ได้ยากขนาดนั้น เฮ้ยแต่ผมนี่ที่ผมสังเกตคือผมยังไม่เห็นคอนสตักยาน จริงๆ หมด1บล็อก อีกบล็อกนึงหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอหาก่อน ก็คือ UR นี่ผมได้ Only One 2ใบเลย อ่ะ อ๋อ SR จะเป็น หมดแล้วเหรอ 20 ซอง อันนี้ไวจัด เนี้ยเป็นใส่เวทย้อนกลับ จริงๆ เหมือนไม่เห็น ยังไม่เห็นยาน เดี๋ยวต้องไปดูลังที่เหลือ กล่องที่เหลือ
ถ้าเขาตีไปมาเจ็บสองมีเจ็บน้องสองใช่ไหม
จริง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  ยังไม่เห็นยาน ทำไมอ่ะ3 ทุ่ม ใช่ อ๋อ อ่า อยู่ได้ยัน3 ทุ่มอ่ะ เฮ้ย จริง อันนี้คือสองบล็อกนะครับ ซึ่ง ผมไม่เห็น
ใช่เพราะพี่ได้เช็คออกมาแม่งคี
อะไรอ่ะ
เดวิลแมน
โอเค เฮ้ย
ต้องสวินนี่
นี่ยังไม่ได้สวิตนี่เลยสักใบ แล้วก็ยังไม่เห็นคอนสตักยานเลยสักใบ
อันนี้ธรรมดา อันนี้เสก
20เท่านั้น
โอเค จริง อันนี้เรื่องจริง อันนี้ผลประกอบการ2บล็อกของผม ซึ่งตอนนี้กำลังช็อกอยู่ เพราะว่า ไม่ได้คอนสตักยานเลย ใช่ แล้วก็สวินนี่ไม่ได้เลยสักใบหนึ่งแต่มัน2บล็อกไม่ใช่เรื่องแปลก เดี๋ยวไปรอดู rate ทั้งตั้นละกันว่าออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ